ช่วง Feel Good มาร่วมแบ่งปันเรื่องดีๆ ที่จะทำให้เรายิ้มไปด้วยกัน
กลับมาในเบรกนี้นะคะกับ Feel Good นั่นเองเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูคลิปพร้อมๆกัน
ครับ ครับผมคลิปกันนี้ที่บูมบอกไว้บอกว่าเป็นการถ่ายรูปหมู่
ใช่ ใช่
เสียวที่สุด
ใช่แล้วจะเสียวขนาดไหนเนี่ยต้องติดตามให้ดีแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะปกติเวลาเราถ่ายรูปหมู่ก็จะแบบโอ๊ยเฮฮาไม่ค่อยเสียวสนุกสนาน
เฮ้ย ใช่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 อันนี้เสียงแล้วเสียวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันค่ะ
ไปดูฮะ
โอ้โหเสียวมากจริงๆนะคะ
เมื่อกี้ยัดมานะรถถังมา แล้วมาเหยียบเบรกอะแล้วแบบเบรกแบบหน้ากดแบบอย่างนี้เลยนะ แต่ที่รถที่เบรกคือรถถังนะ
ใช่แต่มันเป็นเสียวจริงๆอ่ะเพราะเราหันหลังให้ด้วยแล้วก็เป็นการทดสอบสมรรถภาพนะคะของเบรกของรถถังนั่นเองนะเสียวแต่อย่าไปทดลองอย่าไปลองทำ
อย่านะครับ
อย่าเด็ดขาด
อย่ามีใครที่จะคิดทำคลิปแบบนี้แล้วทดลองเบรกตัวเองถึงคุณจะเปลี่ยน Brembo มา Endless อะไรที่ว่าแน่ที่ว่าแพงอย่าเสี่ยงนะฮะขอร้องครับ
ใช่อย่าทำ
อย่าเสี่ยงอย่าทำ
ถูกต้อง
ต่อมาดีกว่าเมื่อกี้บูมบอกว่าเซ็กซี่ครับเพราะเซ็กซี่ตัวแม่อยากเห็นภาพเมื่อกี้ที่บูมแบบก่อนที่เข้ารายการนะตอนที่บูมโยกไหล่แบบ
ใช่
<laughs> นี่ไงคลิปเซ็กซี่จบครับผม feel good นะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าอันนี้เป็นเซ็กซี่ตัวแม่แม่ของบูมอีกจะเป็นยังไงไปดูค่ะ ดูผวานะ
บูมอย่าไปยอม บูมอย่าไปยอม
บูมยอมบูมไม่อยากหุ่นเท่าเขาจริงๆบูมไม่อยากหุ่นเท่าเขาแต่ว่าเขาสติไม่ดีแล้วล่ะตอนนั้นอะ
บูม เราเชื่อว่าบูมทำได้ บูมเอาดิ อะไรนะ
ว่าเขาสติแบบเหมือนค่ะ
อย่าเรียกว่าสติไม่ดีสติไม่เต็มนะครับผมนะฮะ
แบบอาจจะแบบว่าไม่100%เต็มนะคะจะมีอะไร
ขาดหายแน่นอนนะฮะ
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ ก็เวลาเราดื่มหรือเวลาอะไรปาร์ตี้ก็เนี่ยแหละค่ะเวลาเราเกินขนาดเนี่ยเพื่อนๆก็จะทำร้ายเราแบบนี้
ครับ อย่าเรียกว่าทำลายครับความสนุกสนานอ่ะหนึ่งคลิปผ่านไปอีกหนึ่งคลิปครับ
จงจำไว้ คลิปสุดท้ายค่ะเป็นการรวมตัวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเล่นกลนะมือถือสมาร์ทโฟนแมลงสาบแล้วก็ผู้หญิงค่ะการมี4อย่างนี้มารวมตัวกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะ
Смотрите, сейчас в наше время никто из дома не выходит без телефона. Телефон — это неотъемлемая часть нашей жизни, поэтому фокус будет с телефоном. Вы самое смело, вы правша, да?
Да.
Вот так вот правую руку сделаю, я просто сфотографирую, большой пальчик прижми.
Смотрите внимательно, поднимайтесь.
Так.
Смотрите, смотрите, поближе.
Смотрите, нет, смотрите отсюда.
Поближе.
Выходи, Борис. Выходи, не бойся.
О боже!
Не бойтесь, не бойтесь.
Ничего, это...
Борис, я боюсь тебя!
Его зовут Борис, ничего страшного. Вы знаете, он любит, когда ему по брюшку погладят. Вот так.
А это у вас такая программа, да?
Это магия
Нет, это магия.
глупая.
Давай, Борис, давай домой. Давай домой.
Я дома обратно вот здесь.
Теперь вот эту рукой сверху накройте экран.
Это был Борис.
Его зовут Борис, самый безобидный. Самый безобидный таракан.
Все, спасибо.
เจ๋งงานที่ชอบ ไว้หลอกสาวได้
ไม่แต่มันต้องเป็นมันเป็นแมลงสาบจริงๆเหรอ
บูมเนี่ยมือมาเซ เอามือมาซิบูมมือมาเซ มือมาเซ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่กะลัดอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสิกี่กะลัดกี่กะลัด
ไม่ได้จะสวมให้แต่จะถอดจากมือแหละ
อ่ะเหรอทุยอุ้ย นะนี่เป็นคลิปของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะขอบคุณคลิปจาก
ครับ
YouTube ด้วยนะคะอย่าลืมโทรเข้ามาได้เลยนะคะ021673193 ค่ะมี voucher นะคะมูลค่า500 บาทจาก Car 47 รอคุณอยู่ค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้านะครับผมนะฮะ